สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เจอกันกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ ดูข้างหลังนะคะว่าใครมาวันนี้ วันนี้คุณตากับคุณยายน้า น้องสาวน้องชายมาครบ ทุกคนนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ตอนเอ่อประมาณ สามโมงเย็นสี่โมงเย็นนะคะ ก็พักอยู่โรงแรม ฮิลตันนะคะ ตรงเนี้ย อยู่ ตรงเซ็นทรัลพัทยา เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ โรงแรมฮิลตันนะคะ ตอนนี้ก็พากันออกมาหาอะไรกินกัน พาพ่อพาแม่มากินข้าว เมื่อคืนพาไปกินที่ร้านมุมอร่อย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปอะไรนะคะ เพราะว่า มันมืดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ มันฉุกละหุกพอดีแบบรีบๆไปกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฝนช่วงฝนตกด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไหม สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว อันนี้ <laughs> น้องสาวน้องชายนะคะ โอ้ฝรั่งอาบแดด โอ้โห <laughs> โอ้ยตายแล้ว ได้ไปกินข้าวอยู่ที่ฮิลตันด้วยแต่เช้าเลยกับยาย กับน้าสาว happy มากดารอน ทะเลสะอาดสวยมากค่ะ ตอนนี้ แล้วก็หาดก็สะอาดค่ะดู เพื่อนๆดู ตอนนี้คนยังไม่มีนะคะ คนน้อยมากเลย หาดทรายขาวสะอาด ทะเลก็สะอาดค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็รอสั่งส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว มากิน เออ นี่ไง โอ้โห ดูฝรั่งสิ ดำหมดแล้วลูก ฝรั่ง ดำหมดแล้ว
Let's go Let's go
มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ อาบแดดเหรอ อุ้ยตัวดำปรึ๊ดเลย ถ้าไปเยอรมันนี่สาวคงติดตึมเลยเนี่ย ดำๆเนี่ย
ไม่
เอาอันเล็กเอาไว้ขุดเฉยๆ
เอาอันร้อยห้าสิบไหม
โอเคอย่าเอาร้อยห้าสิบอ่ะ มาค่ะทุกคนกินส้มตำ ปูปลาร้า ไก่ย่าง พี่อู๊ดพี่อู๊ด
อืม
อร่อยไหมพี่อู๊ด
Bra. Cut it.
อือหือดูดมือ อือหือ มาค่ะกินข้าวเช้าก็ไม่เช้าแล้วแหละประมาณ <laughs> สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะตอนนี้ เนี่ยแซ่บๆไข่ต้มเมื่อกี้ อุ้ย นี่นะคะดารอนพาดารอนมาว่ายน้ำ ดารอนเป็นยังไงบ้างหนาวไหม
ลงไปลงไปสองสองครั้ง
โอ้โห
โมโป
ดูคุณตาคุณยาย <laughs> คุณตาคุณยาย พักผ่อนเต็มที่แม่นั่งเปียกแม่ตุ๊กเธอเองจอ เปียกแม่ตุ๊กเธอเองจอ ป้องกันเลย <laughs> มาดูวันนอกเข้ากรุง <laughs> วันนอกเข้ากรุงมารีแลกซ์ตรงหน้าหาด เลสวยมากค่ะมีเด็กๆเล่นน้ำ ดิลอน ลงไปสิครับ ไป
ไม่ไปตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้นี่
โอ้ยมันเอาแทบตาย
มันหนาวขนาดนั้นเลย
กระโดดเกือบ กระโดดเกือบหัก
ไหนลองโชว์ดิโชว์
กระโดดเกือบหัก
ทำไมอะกระโดดผิดเหรอ
กระโดดผิด
เอาเหรอ กระโดดตรงไหน
กระโดดมันมันความจริงเราจะกระโดดลงไปเอามือทำแบบนี้แล้วพอไปมันมาเนี่ยเอาลงไปทั้งท้องเลย
เอาเหรอ อ๋อกระโดด <laughs> กระโดด กระโดดเอาท้องลงเหรอโอ้มกระโดดแปะเลย
ไม่เอาแบบกระโดดด้วยไหม มันมันจะจุกมันจะจุก
อ่าเอาแบบกระโดดหัวลงสิ กระโดดหัวลงอ่ะหนึ่งสองเอามือทำไหว้เอามือไหว้อย่างนี้ข้างหน้าเออแล้วก็มุดเออแล้วก็ไหว้เลย อย่าเอาท้องลงสิ
จะเอาท่าลูกตุ้มตุ้มไหม
หืม
จะเอาท่าลูกตุ้มไหม กระกระ
เอาท่าธรรมดา
กระโดดแล้วกัน
ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอา
เออลองทำดู
เอามือลงก่อนแล้วก็เอาหัวมุดลงไป
ไม่แบบนี้แหละมันมันจะดีกว่ามันกั้นท้องไง
อ๋อโอเคเอาเอาเอาโอเคปะ
เวลา
หนึ่งสอง เอา
เสียงไม่ซ้ำเลย
เอา <laughs> จะโดดอะไรแค่เนี้ย <laughs> มันหนาวเหรอ
พอแล้วแม่พอแล้ว
<laughs> จะแห่บานเฮ้ย ก็ว่ายน้ำกับป๊าป๊าทุกวัน เดี๋ยวดูตอนนี้หมาดำอะ
โอ้โห
<laughs> ดู เพิ่งไปนวดมานะคะ ตอนนี้ไปส่งเด็กๆไปเตะฟุตบอลแล้ว ก็จะมาถ่ายรูปให้หมาดำ
อย่าแกล้งกันแบบนี้นะ
<laughs> มาดูบรรยากาศตอนเย็นกันค่ะทุกคน ตอนนี้ใกล้ๆตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้ เหมือนฝนจะตกแต่ว่าไม่ตกนะ ทั้งวันวันนี้
เดี๋ยวลีลาไปเถอะไอ้พระอาทิตย์ตกเส้นสมุนจะชอบ
<laughs> เอาเลื่อนๆ เอาเลื่อนๆอย่าสบายเจ๊งเหรอ
มึงอย่าเอาแบบนี้ลง
<laughs>
โอ้ย
เพื่อนดูนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตอน <laughs> ให้ดูท่านผู้ชมก่อน ดูท่านผู้ชม <laughs> คอยติดตาม คอยติดตามนางแบบของเรา
โอ้เฮ้ย
โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปให้นางแบบแป๊บหนึ่งนะคะ
เอากี่เกรง นี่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 
จะให้ ให้พ่อกับแม่คอยดู อันนี้ท่านผู้ชม อันนี้นี่นางแบบจะลงอ่างแล้ว
โอ้ยมึงอย่าไปหาเอาลงนะโบ เฮ้ย
ท่านผู้ชม
แบ็คกราวด์
ไอ้ท่านเกิดกระจก อันนี้กระจกบัง ถ้านั่งขี้ก็เห็นเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆถ้าไม่ไม่ปิดประตู ท่านผู้ชมก็สามารถเงยหน้าขึ้นมาดูได้ตรงนี้ ไปนางแบบลงอ่าง ถ่ายแบบก่อน
ปีดดิ
เมื่อท่านผู้ชม <laughs> ให้เห็นหัวนางแบบก่อน ดูเพื่อนๆสองตายายเขาไปจูจีกันข้างนอกนะคะ จูจีกันข้างนอก <laughs> เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปวิวพ่อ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 ถ่ายรูปวิว จูจีกันสองคน ตายาย สองคนตายายอยู่ข้างนอก ชมวิวกัน <laughs> ชมวิวกันอยู่นะคะ ปุ๊กไปส่งเด็กๆไปซ้อมไปไปซ้อมฟุตบอลนะคะ เพิ่งกลับมา ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมกับพ่อกับแม่แล้วก็กับน้องสาว ส่วนน้องชายก็อยู่อีกโรงแรมหนึ่งใกล้ๆกับคอนโดที่ปุ๊กอยู่นะคะ อ้ยวันนี้เราก็โอ้ยแองถา เมื่อกี้ทำเมื่อกี้เราไม่ได้ยินอะไรนะคะทุกคน <laughs> ดูนางแบบอบตัวเอง ตอนนี้อบตัวเองอยู่ในห้อง เหม็นเอง โอ้ย ไม่ยอมเลย ผู้บ่าวที่ไหนมาวิ่งหนีหมดนะคะ เจอแบบนี้ วันนี้เราก็ไปทำกิจกรรมกันเยอะแยะมากมากมายไปนั่ง <laughs> ไปนั่งกินลมชมวิวกินส้มตำหน้าบีชท้องเสียกันแต่ละคนวิ่งปุ๊กได้วิ่งเข้าห้องน้ำแทบไม่ทันเลย กินส้มตำตั้งแต่เช้า มันไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นส้มตำตอนเช้าเนาะมันก็แบบท้องเสีย
สีขาวหรือเปล่า
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปนวดกันนะคะ แม่นวดสองชั่วโมง พ่อนวดสองชั่วโมง ปุ๊กนวดชั่วโมงหนึ่งปุ๊กเนี่ยนวดทุกวันเลย นวดเท้านวดทุกวันเลย เขานวดดีมากนะคะ ตรงที่เรานวด นวดไม่แพงชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท ก็โอเค เด็กๆก็ไปทำกิจกรรมไป แล้วตอนเย็นก็เดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินกันนะคะ ก็พ่อกับแม่น่าจะมาแค่ไม่กี่วันนะคะ ไม่ได้มานานแค่ สามสี่ วันแล้วก็จะกลับแล้ว แล้วก็จะเอารถปุ๊กกลับ เอารถสีดำ เอารถกระบะกลับไปนะคะ ส่วนน้องสาวก็จะอยู่ต่อจนถึงสิ้นเดือน แล้วก็จะลงไปเชียงใหม่ <coughs> ตอนนี้ปุ๊กก็ได้เอ่อปุ๊กก็ได้แบบว่าสอบถามข้อมูลมาเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวเพื่อนปุ๊กวันพรุ่งนี้เพื่อนปุ๊กก็จะบินกลับเยอรมันแล้วนะคะ เพื่อนที่อยู่ทำงานนวดด้วยกันเขาก็จะบินกลับเยอรมันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะบอกปุ๊กนะคะ เรื่องเรื่องอ่าจะต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ test หรือเปล่าก่อนที่เราจะบินอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้จากหลังจากเพื่อนอ่าบินแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งเรามาอีกทีหนึ่ง ส่วนเรื่องคอนโดตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะคะ ก็มีบ้างที่เขามาดูห้อง เพราะว่าคนที่เขาสนใจจะมาซื้อเมื่อเมื่อวานเขาก็มาดู เมื่อเช้าเขาก็มาดู แต่ปุ๊กก็ไม่ได้แบบว่าติดใจอะไรก็คือมาดูก็ได้อะไรเงี้ยปุ๊กก็ดูแลให้กับเจ้าของห้องให้อยู่ เพราะว่าเขาก็ช่วยเราก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยปุ๊กเขาก็แฟร์ปุ๊กก็แฟร์เหมือนกันนะคะ ส่วน เรื่องเอเจนซี่นะคะ ตอนนี้คือเงียบไปมากเลย เพราะว่ามีคนใหม่มาเทคโอเวอร์ประมาณว่าเขา เขามารายงานเจ้าของห้องว่าเออมาตรวจความเรียบร้อยอะไรเงี้ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในห้องที่มันไม่โอเค อย่างเช่นทีวีอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไปเปลี่ยนทีวีเขาจากที่ทีวีเขาซื้ออีกแบรนด์หนึ่งก็ไปเปลี่ยนไปอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์จีนหมดเลย เป็นแบรนด์แบบที่ไม่สามารถดูภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้เลย เป็นของจีนหมดเลย พวกเราก็ดูทีวีอันในห้องนอนอะดูไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนหมดเลย เขาเซตเหมือนแบบเครื่องปุ๊กก็ไม่เคยได้ยินนะ เครื่องแบบเนี้ย เครื่องจีนอะ มันเป็นทีวีจอใหญ่แต่มันไม่สามารถที่จะดูทีวีได้อะทุกคน ก็อันนั้นก็ให้เขาไปจัดการกันเอาเองนะคะ ปุ๊กก็ปุ๊กก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับพวกนี้ ไม่รู้ว่า อะไรหายไม่หายบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่ปุ๊กมาปุ๊กก็ ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้อยู่ว่า เออ เรา เราเข้ามามันมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงนะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็มีแบบว่าบางเรื่องนะที่ทุกคนอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรอะแพทริก แล้วก็เรื่องที่ปุ๊กเคยบอกสัญญาไว้ว่าปุ๊กจะเล่า ตอนนี้ปุ๊กยังไม่สะดวกเล่านะคะ เดี๋ยวรอวันที่ เหมาะสมก่อนนะคะ เอาเป็นว่า หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นโดยที่ เราไม่ได้ตั้งตั้งตัวเกิดขึ้นแบบว่าเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดขึ้นหลายอย่างหลายที่หลาย หลายครั้งมาก <laughs> เดี๋ยวปุ๊กจะเล่าทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เล่าดีกว่า เพราะว่าแพทริกอาจจะมาดูคลิปอย่างเงี้ย ยังไม่กล้าเล่านะคะ <coughs> ก็ประมาณนี้อะค่ะ ก็ให้เวลากับครอบครัวยังไม่ได้มีเวลาทำคลิป พาพ่อพาแม่เที่ยว พาเขาไปนวดค่ะ เขาไป แบบว่าเออใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าอีก ไม่นานเราก็จะบินกันแล้วเนาะ เราก็จะไม่มีเวลาได้ลงมาแบบนานขนาดนี้เหมือนครั้งนี้นะคะ ครั้งต่อๆไปก็ไม่แน่อาจจะปีสองปีจะได้ลงมาครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้นานเหมือนเหมือนครั้งนี้นะคะ ก็เลยแบบว่ามาอยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันให้มากที่สุด เนาะทุกคนก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้เนาะว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายแบบให้กับนางแบบก่อนเตรียมตัวก่อนตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเอารูปนางแบบให้ดูนะคะเพื่อนๆ นางแบบแสบสยอง
พี่ปุ๊ก บอนางไปแพ้ช่องโดนปิดแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวให้ดูแวบๆ ซูม อุ้ย อุ้ย
อยู่จ้องนะระวังช่องโดนแบน
เอาเอาเอาเลยเลยเลย ซูม ซูม อุ้ย โอ้ยเนาะโอเคนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับน้องสาวถ่ายแบบนะคะ ถ่ายแบบไม่รู้ว่าจะไปลงนิตยสารหรือว่าจะไปลงอะไร แค่อยากถ่ายเพราะว่าเห็นว่ามันสวย วิวมันสวย โอเคนะคะ ทุกคนปุ๊กมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรก็ก็สะกิดกันมาได้นะ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวว่างๆปุ๊กก็จะทำคลิปวิดีโอให้ดูเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ